ได้ก็ต่อเมื่อ
สวัสดีครับ
งานต้องไม่เผย
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม
แต่ในเมื่อผมเผยแพร่
ก็ยังอยู่กับที่ <laughs> ยังอยู่กับผมครับมงคลซาวด์ Studio นะครับผม ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่อู่โมเดิร์นบัสนะครับ บ้านโป่งราชบุรีนะครับ ตอนนี้บองดำก็กำลังสัมภาษณ์อยู่นะครับ
บางลีนครปฐม เดี๋ยวจะเปิดหมุนให้ดู
อ๋อ นี่จะหมุนให้ดูเลย
ว่าที่ก็บอกว่ามีการจดลิขสิทธิ์แล้วทำไม่ได้
อ๋อ
กฎหมายจดลิขสิทธิ์นะครับหนึ่งผลงานนั้นต้องไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อน
ครับ อ๋อ ครับผม
แต่ถ้าผมเผยแพร่ลง YouTube เผยแพร่ลงเนี้ยไม่มีใครจดได้แล้ว
ครับ ไม่มีใครจดได้แล้ว
ไม่มีใครจดได้แล้วครับนี่ครับ
โอ้ อันนี้เขาหมุนด้วยระบบอะไรครับเฮีย
ไฮดรอลิกครับ
ไฮดรอลิก
ครับ
อ๋อ เป็นไฮดรอลิกครับผม
แต่มันจะโดนก็ต้องหลบกันนี่
อ๋อ
มีแก๊สอยู่มีแก๊สอยู่ พี่เห็นไหมไม่ต้องค้ำอะไรเลย
นี่ครับ โอ้ อันนี้คือได้แนวตรงเลยใช่ไหมครับ
แนวตรงเลยครับยิ่งกว่าแนวตรงอีกไม่อีก
ป๊าด
ยิ่งกว่าแนวตรงอีกครับ
นี่ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปทำกันได้เลยนะครับไม่มีใครจดลิขสิทธิ์ได้เพราะว่าผมเผยแพร่ไปแล้ว
ครับผม อ๋อ
แล้วก็ไม่สามารถทำตามได้เลยครับ
โอ้ สุดจัดครับพี่น้อง
ก็คือการจดลิขสิทธิ์เหมือนผมบอกคือคุณต้องไปจดลิขสิทธิ์ก่อน
ครับ
แล้วมาเผยแพร่ แต่ถ้ามีการเผยแพร่ไปแล้วคุณจดลิขสิทธิ์คุณมีความผิดนะ
อ๋อ
เพราะว่านี่คือผมเผยแพร่ไปแล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นการหมุนหน้าหมุนแล้วก็รถแห่ทุ่มบังการ ผมก็หมุนไปแล้วพี่เห็นไหมครับ
หมุนแล้ว
แล้วก็ยืดขึ้นหลังยืดเตียงกลางขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นใครจะไปจดไม่ได้ครับ
ครับผม <laughs>
แต่ผมไม่จด
ครับ
ทำไมผมไม่จดรู้ป่ะเพราะผมมีวิธีอื่นเยอะแยะเดี๋ยวให้ดู
ครับ
เดี๋ยวดูรถพี่
เฮ้ย
มีเท้าช้าง
อันนี้นี่บองดำบองดำครับผม อันนี้ ทางอู่ให้ครับ
อ๋อทางอู่ให้
โห
รถตัวนี้เท้าช้าง ล้อลอยเลยนะครับ
อ๋อ
ล้อลอย
โอ้นี่ อ๋อ มีตัวเช้าช้างค้ำยันด้วย ตัวนี้ใช้กี่ตัวครับเมีย
ครับ ผมใช้4ตัวครับยกเวทีขึ้นเลยครับ
ทั้งคันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋ออ๋อ
นี่เห็นไหมอันคนเลย ที่ผมบอกว่าวิ่งยังไงมันก็ไม่ลงไง
อ๋ออ๋อ
มันเหมือนมี
ครับผม
งาพวกรีบพอเข้ามาปุ๊บมันจะช่วย
ครับ
ที่พี่กลัวว่าวิ่งไปแล้วมันจะตกนี่ไม่ตกครับ
ครับ
อันนี้เราชี้แจงในเรื่องของการหมุนนะครับ ว่าจดลิขสิทธิ์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้า เพื่อนๆไปทำได้เลยครับ
ครับ ทำได้เลย
ครับเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกว่ากฎหมายลิขสิทธิ์จะจดได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องไม่เคยเผยแพร่ผลงานมาก่อน
ครับ
และตรวจสอบในประเทศไทยยังไม่มีใครเคยทำครับผมและถ้าตรวจสอบมาผมทำไปแล้วอ่ะ คุณจะจดไม่ได้
อ๋อ โอ้โห
ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปกังวลครับทำได้เลยครับ
ครับ แจ่มแจ่มมากครับ ไอ้คันนี้เจ้าของอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่บางเลนนครปฐม
บางเลนนครปฐม
เสร็จไปแล้วแต่มาเพิ่มงาน
อ๋อ ก็คือเสร็จแล้วแต่
เสร็จออกงานไปแล้วครับแล้วดังมาก
นะ
มีงานทุกวัน
อันนี้เพิ่มตรงไหนครับ
นี่ครับทำเวทีสไลด์เพิ่ม
อ๋อ มาทำเวทีสไลด์เพิ่ม โอ้
สไลด์ออกมาแล้วพับออกมาอีก
โอ้โห
เพื่อให้แดนเซอร์มาขึ้นข้างหน้าได้ก็อยู่ดูข้างบนเลยครับกว้างมาก
ขออนุญาตขึ้นรถนะครับ
มีเวทีนะครับ
อ๋อนี่ด้านบนรถนะครับ
บนรถแล้วก็ยืดออกไปแล้วก็พับออกไปอีก
อ๋อฝั่งนี้พับไปนู่นได้ด้วย
พับอีกครับเพื่อให้เป็นหน้าเวทีใหญ่นะครับ
ว้าว โอ้โห
อันนี้สร้างเองทั้งคัน
เนี่ยรถ เป็นรถเวทีเคลื่อนที่เลยครับ
อันนี้เราเอาแต่เครื่องกับคานมาแล้ววางเองหมดนะครับ
อ๋อ
วางเครื่องเองวางเกียร์เอง
ครับอ๋อทางอู่จัดการให้เรียบร้อย
จัดการเองหมดเอาแต่ล้อกับเครื่องมาอย่างเดียวครับ
โอ้โห
สร้างคัสซีเลี้ยวหน้าสี่ล้อก็จัดการเองหมด
ครับ แจ่มมากครับแจ่มมากเลย
พื้นที่มันใหญ่นะพี่
ใหญ่มากเลยครับโล่งโล่งมากด้วยครับ
ไป การปิดนี่ดิ ของเขากองนะ เกียร์ถึงนี้หมดแล้วพ่นเลยครับนี่ก็เป็นนักดนตรีนั่ง
อ๋อตัวนี้เป็นนักดนตรีนั่ง
แล้วก็จะมีสเลดมาพิงหลัง
ครับ
ก็นั่งเล่นกีตาร์เลย คือแต่ละภูมิภาคจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ที่นี่ก็ต้องการ โชว์นักดนตรี
ครับผม
นั่นก็คือลักษณะการทำรถจะไม่เหมือนกันในแต่ละ
โอ้ระบบ
ระบบของผมนี่ค่อนข้างแข็งแรงนะ
ตัวนี้เป็นเวทีสไลด์ อันนี้ก็ระบบไฮดรอลิกเหมือนกันใช่ไหมครับ
นี่ไฮดรอลิก
สไลด์ไฮดรอลิก
ไฮดรอลิกหมดเลย
อ๋อนี่
แต่พี่ผมพามาดูนี่ก็ได้
อ่ะ
ที่ควบคุมไฮดรอลิกทั้งคันอย่างนี้
โอ้ออกแบบได้ดีมากครับ
แข็งแรงครับ
แข็งแรงมาตรฐานครับพี่น้อง
นี่ครับ
อ๋อตัวนี้ชุดควบคุมไฮดรอลิก
นี่ครับวงจรอะไรสร้างขึ้นมาเองหมดครับ อันนี้มีถุงลมด้วยนะครับ
ถุงลมอ๋อคันนี้นะ
ครับมีถุงลม ถุงลมสองล้อครับ
เดี๋ยวผมขอถามหน่อยถุงลมนี่เขาแบบดียังไงครับ
นี่ครับถุงลมอยู่ข้างในครับตียังไงครับ สมมติว่าเราทำคานสองล้อใช่ไหม
ครับผม ครับ
สมมติว่าล้อนี่คือล้อจักรใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้าพี่ไปขึ้นเนินล้อเนี้ยล้อนี่ฟรี
อ๋อ
พี่ต้องตัดลมทิ้งเพื่อให้ล้อเนี่ยมันยกขึ้นไปแล้วก็ล้อนี่มันถึงพื้นมันก็ไปได้นะครับ
ครับ อ๋อ
ก็เกิดปัญหาเวลาทำสองล้อรถวิ่งขึ้นลูกระนาดอย่างเงี้ยมันมีปัญหา
ครับ
ไอ้ลูกนี้ขึ้นไม่เป็นไรแต่ครั้นี้ขึ้นปุ๊บเนี่ยล้อนี่จะหมุนฟรี
ครับ อ๋อ
เราก็ต้องตัดลมทิ้งข้อที่หนึ่งนะครับ
ครับผม
ข้อที่สองครับมีความนิ่มนวล
อ๋อนิ่มนวล
ไออุปกรณ์บนรถก็จะไม่เสียหายนะครับแล้วก็การทรงตัวของมันจะดีครับ
ครับผม
นี่ก็ทำเองหมดเลยครับ
ทำเองหมดครับออกจากอูนะครับ
ครับ จบในนี้หมดเลยครับ
จบในนี้หมดนะครับโมเดิร์นบัส
จริงๆก็ผมก็ทำเครื่องเสียงอยู่นะครับ แต่ว่าก็เอาให้ลูกค้าทำดีกว่า พวกเครื่องเสียงรถบัสเราก็ทำเอง
อ๋อเครื่องเสียงรถบัสก็ทำด้วย
ครับผม
โอ้
เอ๊ะครับซาว ภายในพี่มาดูภายใน
โอ้อ๋อนี่กำลังขึ้นใช่ไหมครับ
เนี่ยครับ กำลังขึ้นเนี่ยภายในของพี่ก็จะทำอยู่ประมาณนี้ให้ครับ
นี่ครับ โอ้โห นี่ยังไม่เสร็จนะพี่น้องเนี่ย
ยังไม่เสร็จครับ
ป๊าบ อ่ะนี่ครับ ก็ สุดยอดครับสุดยอดนะครับ โอ้ แจ่มมากครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังเรื่องระบบอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ขณะนี้ช่างก็กำลัง รุม เพื่อ อ่ะ
กำลังทดสอบ
อ๋อนี่สไลด์เข้าใช่ไหมครับ โอ้ แจ่มมากครับ อ๋อ
แล้วก็ระบบลูกปืนผมสร้างเองหมดนะผมไม่ได้ซื้อมา ทำช่อง service หมดครับ
อ๋อมีช่อง service ให้หมดเลยครับเนี่ย
มีหมดไปออกไปอีกไปออกไปข้างนอกอีก ให้เห็นว่าเนี่ยรางเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลูกปืนเนี่ยผมสร้างขึ้นมาเอง
อ๋อตัวนี้สร้างอู่สร้างเองเลยใช่ไหม
สร้างเองหมดครับเราใช้เครื่อง CNC ตัดแล้วก็เครื่องกลึงแล้วก็ทำเข้าไปเราไม่ได้ซื้อมันจะแข็งแรงมากครับ
ครับผม
แต่พี่เห็นว่าออกไปจะนิ่มเลย
ว่าทำไงผมจะได้อย่างนี้นะ
ได้ได้ได้
โอ้
ก็เวลาเราก็พับง่ายๆพับง่ายๆ
ครับผม
คือผมเน้นเหมือนว่าเรื่องไงผมไปทำงานอยู่หน้างานเองแล้วก็ ให้ทำงานง่ายที่สุด
ครับผม
อย่าเห็นรถเวทีเคลื่อนที่แบบคนเดียวนะ
คนเดียว
กลางทั้งคัน อันนี้ก็เหมือนกันผมจะเน้นคนเดียว
ครับผม
เนี่ยครับมันมีอุปสรรค เห็นไหม
คือ
มันต้องหลบเครื่อง
อ๋อ
เนี่ย มันต้องหลบเครื่อง
อ๋อตอนนี้ยังติดเครื่องอยู่
ครับตอนนี้ไม่ติดแล้วครับนี่เราแก้
อ๋อนี่อันนี้แก้แล้ว
แก้ให้มันหลบเครื่อง
อ๋อ
ไม่ติด
อ๋อนี่ชนแล้วเดี๋ยวฝั่งนี้
ครับนี่ก็คือติดแล้ว
เรียบร้อยครับ ครับผม
เราก็หลบอุปสรรคต่างๆ
นี่ครับสไลด์เข้าสไลด์ออกนะครับ
เนี่ยเดินเครื่องเองเดินครับใช้ท่อเลดเดินนี่เดินเองหมดนะครับ
ครับ เดินเองหมดด้วย
ครับวางเองวายสายเองกันทั้งหมดนะครับ
เอาเป็นว่ามาที่เดียวจบเลยครับ <laughs> แล้วทีมช่างก็มีแต่มืออาชีพด้วยครับมาตรฐานนะครับ
ทุกอย่างใช้ CO2 เชื่อมทั้งคันครับ
CO2 ทั้งคัน นี่ครับ ดูครับพี่น้องภายในเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เพดาน
เพดานนะครับนี่ครับ สวยงามมากครับ
คือเราจะทดสอบอย่างเงี้ย เนี่ยพี่เห็นไหม นี่เราจะเป็นต้องเว้าลง
อ๋อที่อ๋อครับผม
เราจะต้องหลบเครื่อง เพราะเราต้องการให้เวทีมันเต็ม
ครับ ตัวนี้ก็กางไปอีกได้
กลางออกไปอีกครับ ไม่กลางเราก็อยู่บนนี้ได้เลย
ใหญ่ ใหญ่มากครับ <laughs> ถ้านับเป็นเม็ดกี่เม็ดครับเนี่ยหน้ากว้างเวที
8 เมตรครับ
8 เมตรกลางรวมกลางตัวนี้ไปเป็น8 เมตร โอ้โห แจ่มมากครับ
ทั้งคันนี้ไม่ได้แพงนะครับทั้งคันนี้แค่600,000 กว่าบาทนะครับ
600,000 กว่าบาททั้งคันเลย
ทั้งหมด ทั้งคันนะครับไม่ได้ว่าแพงนะ
โอ้ ครับผม
พี่ซื้อรถพี่ไปทำรถจะแพงกว่า
แพงกว่า
อย่างรถคันนั้นซื้อรถอย่างเดียวล้านเนี่ย1.2 ล้าน
ครับ1.2 ล้านนะ <laughs> โอ้สุดยอดมากครับ อ่ะ ขอบคุณมากครับผมครับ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 ผม
ครับผมขออนุญาตทำงาน
นี่ครับโอ้ โอ้ผมชอบตรงเนี่ย ชอบตรงนี้ครับ ชอบตรง หมุนหัวได้เลยครับ หมุนหัวได้นะครับหมุนตู้ได้เลยนะครับ โคตรแจ่มเลยพี่น้อง แล้วเวลาแห่ก็คือตู้เบสจะมาด้านหน้าครับแล้วเวลาจอดเล่นนะครับนี่ อ่ะดูง่ายๆครับจอดเล่นก็คือ ตัว ชุดลำโพงด้านหน้าครับก็คือจะหันมาด้านข้างนะครับ มาหาท่านผู้ชมนะครับแล้วก็นักดนตรีนะครับ นักดนตรีก็จะอยู่ บนเวทีนั้นครับ สุดจัดครับพี่น้อง โอ้ฝากไว้ด้วยครับ ใครที่มองหาอู่ต่อ ทุกอย่างนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าทุกอย่างเลยก็ว่าได้ครับ <coughs> โมเดิร์นบัสนะครับอู่โมเดิร์นบัสอยู่ที่ราชบุรีนะครับ อำเภอบ้านโป่งนะครับ ลองมาติดต่อทางอู่ได้ครับผม คลิปนี้ bye bye ครับพี่น้องสวัสดีครับ